ถ้าสมมุติว่าเรางงตรงไหน ยกมือถามคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูคะข้อนี้ตอบอะไรคะ คุณครูคะหนูไม่เข้าใจข้อนี้ค่ะ ถามครูได้เลย แต่ถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยโอ๊ยบ้านไหนนะอินเทอร์เน็ตไม่ดีครูก็ไม่เห็นละค่ะว่าเรายกมือ
พี่คะพี่จะใส่อารมณ์ได้ไหมคะ คือหนูแค่งงว่าทำไมตรง พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่พูดจริง พี่พูดตรงๆ เข้าใจไหม
สวัสดีนิดนึง สวัสดีค่ะ มาเสียงเฮฮาแบบนี้นะกับรายการ Kid Battle ศึกฟันน้ำนม นี่ รายการที่จะมาพร้อมกับความสนุก ความบันเทิง ความป่วนสุดๆ รับรองว่าทุกคนจะได้สาระความรู้แบบไม่มีอ่อมแน่นอนนะคะ แล้วก็แน่นอน อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน ผู้ใหญ่นี่โอ้โห หาคำตอบกันมาเยอะละ วันนี้เราจะมาดูความคิดของเด็กๆกันบ้าง ว่าเด็กๆ Gen Alpha เนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นร้อนแรงในสังคมสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของเรียนที่โรงเรียน หรือว่าเรียนที่บ้านแบบไหนดีกว่ากันค่ะ เปิดตัวไหนใครทีมออนไลน์คะยกมือ นี่ ไหนทีม onsite ค่ะ
รักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม
แต่ละคนแนะนำตัวสั้นๆกันหน่อยดีกว่า ใครก่อนดีมินนาละกันสาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะ มินนาค่ะ อายุ สิบ ปี อยู่โรงเรียนคอมมิวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐรัน บุญยทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องจีน่า อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ มาจากโรงเรียน Interkid Bilingual School แล้วก็ความสามารถของหนูสามารถร้องเพลง หรือว่าจะเต้น หรือจะ acting lip sync ก็ยังได้นะคะ
My lady, she move her body, she move her body.
สวัสดีครับผมนี่อายุ เก้า ขวบอยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้
ผมชื่อชาบูครับ อายุ สิบ ปี มาจากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรา
เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิด
ว้าวก่อนแข่งค่ะทุกคนค่ะที่ แอล เอส ซี Academy เนี่ยนะคะเขาก็มีหลักสูตรมากมายในเรื่องของการพูด และอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือหลักสูตรของครูท้อเอง อารมณ์ดีมีเหตุผลค่ะ ถ้าเด็กๆที่บ้านคนไหนรู้สึกว่าโกรธง่ายหงุดหงิดโมโห หรือไม่รู้จักรอคิว ไม่รู้จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไงนะใครที่สนใจเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นะคะของ แอล เอส ซี Academy ค่ะ ยกที่หนึ่งของเราเริ่มได้ค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าเรียนที่โรงเรียน onsite กับเรียนออนไลน์ที่บ้านแบบไหนดีกว่ากันมีเวลาให้ทีมละหนึ่งนาทีอ่ะ
หนูคิดว่านะคะเรียนที่โรงเรียนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราได้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ได้สนุกกับเพื่อนมากๆค่ะ
เรียน onsite เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเจอเพื่อนอบอุ่นแถมได้นั่งข้างๆเพื่อน เวลาไม่เข้าใจอะไรก็ถามเฮ้ยเธออันนี้ตอบอะไรอ่ะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ถ้าสมมุติว่าเรางงตรงไหน ยกมือถามคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูคะข้อนี้ตอบอะไรคะ คุณครูคะหนูไม่เข้าใจข้อนี้ค่ะ ถามครูได้เลย แต่ถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยโอ๊ยบ้านไหนนะอินเทอร์เน็ตไม่ดีครูก็ไม่เห็นละค่ะว่าเรายกมือ ถึงแม้เราจะเรียนที่ onsite แต่ว่าฝนจะตกฟ้าจะผ่าเราก็ยังเรียนได้ค่ะ ไม่เหมือนออนไลน์
ยังไม่เวลาหมดนะเร็ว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 อีกหก
เรียนออนไลน์เหงามากค่ะบอกก่อนเลย
หมดเวลา เจอเข้าไปอยากจะไปเรียนที่โรงเรียนเลย อยากจะไปเรียน onsite เลยไหม
ไม่อยาก
เปลี่ยนใจ ทีมออนไลน์ เอานะจับเวลาแล้วนะ มาดูทีมออนไลน์ ลุย
ไปโรงเรียนนะครับค่าน้ำมันก็แพงต้องรบกวนพ่อแม่อีก พ่อแม่จะไปทำงานเนี่ยก็ที่สำคัญนะครับยังแอบเล่นเกมด้วยด้วยครับ
Finally, you're playing the game. Thank you. รอมาตั้งนาน
นอนนอนอยู่บ้านกินขนมชิวๆเลยกับครูไม่ต้องเสียตังค์แบบค่าน้ำมันอ่ะใช่แล้วก็ไปโรงเรียนเนี่ยต้องซื้อขนมไปกินพักเที่ยงทุกวัน อันเนี้ยพ่อแม่ทำกับข้าวให้กินไม่ต้องเสียเงิน
ไม่รู้เรื่องเลย
ประหยัดเงินประหยัดเงินไปอีก
อะไรไม่รู้ที่โรงเรียนอาหารก็ไม่อร่อยอะไรก็ไม่รู้เลย
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
กินปูโรงเรียนแล้วก็อีกอย่างเผื่อเราเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเรียนได้อยู่ค่ะ
หมดเวลา งั้นยกที่สองของเราเข้มข้นขึ้นมาอีกทุกคน เพราะว่าเราจะให้เล่นเกม ครูจะให้สัญญาณหนึ่ง สอง สามปึ้ง แล้วก็มากด ใครกดได้ก่อน จะมีสิทธิ์ที่จะฟัง ฟังเสียงมีมใน TikTok หนึ่ง สอง สามเอ้ยข้อแรกฟังค่ะ
Nothing.
Nothing beats a Jet two holiday, and right now you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
อ่ะเพราะฉะนั้นทีมของ onsite พูดข้อเสียได้เลย แล้วนะหนึ่งสองสามพูดเลย
เรียนออนไลน์นะ บางคนเขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มี iPad แล้วจะเรียนยังไง ก็ต้องใช้ของพ่อแม่เสียเวลาเขา
พี่คะพี่จะใส่อารมณ์ได้ไหมคะ คือหนูแค่งงว่าทำไมตรง พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่พูดจริง พี่พูดตรงๆเข้าใจไหม
เรียนออนไลน์มันแบบมันเหงาแล้วมันไม่ได้เจอเพื่อนแล้วมันแบบอยู่ที่บ้านก็ไม่มีใครคุยด้วย
เหงา นี่แหละเหงา นี่คือความจริง
พร้อมไหมคะข้อต่อไป
โอ้เขาได้อีกแล้ว มันคือเพลง หนูร้องอาจจะไม่รู้เรื่องหน่อยนะคะ มันร้องเน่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 แบบนี้
เขาร้องร้องหลบลิขสิทธิ์
challenge นี้เขาต้องทำอะไรเขาต้องทำอะไร
เขาต้องเต้นแล้วก็
อ่า
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ไม่
สามแต้มนำแล้ว
สามแต้มนำแล้วว่า
ออนไลน์นะ ต้องเรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เปลืองค่าไฟค่ะ เปลืองค่าไฟไหนจะเปลืองไหนจะเปลืองค่าไฟค่า iPad ค่าผ่อนโทรศัพท์อะไร
เราก็ต้องแบบซื้อ iPad อีกเสียเงินแต่ว่าแบบไปไปเรียนแบบ
ใช่
onsite มันแบบไม่เสียเงินเลยอ่ะอาจจะแค่เสียแค่แบบค่าเรียนไปโรงเรียนแค่นั้น
อ่าโอเค ทางนี้ไม่ได้คุยเลยให้ทางนี้กดบ้างนะ
เออไม่ได้ด้วย
อ่ะให้เขาพูดบ้างก็ได้เราพูดอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้ลองซิสาวๆยกให้ข้อเสียของการเรียน onsite
ก็ครูก็ตี
ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดไหนแล้ว
ไม่โดนอ่ะ
หนูมันสมัยไหนแล้วเขาไม่มาตีทำโทษหรอกจ้า
ได้
เรียนที่โรงเรียนอาจจะโดนครูดุหรือทำโทษได้แก้ให้
ไอปิดเปิดกับเพื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้
แต่เรียนที่บ้านไม่เจอกันใช่ไหมจบยกที่สองไม่รู้ใครนำใครไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ยกที่สามเพิ่มความยากขึ้นมาอีก
Round three.
คราวนี้นะ ครูจะให้ทั้งสองทีมมีคำถามให้ทีมละหนึ่งข้ออ่าแต่คราวนี้มันจะสลับกันนิดนึงก็คือว่า ทีมที่เป็นเรียน onsite ที่โรงเรียน หนูไปโรงเรียนใช่ไหมคะคำถามของหนูก็คือ ถ้าไปโรงเรียนแล้วได้เจอเพื่อน มีความสุขเพื่อนเยอะ แต่ปรากฏว่าเพื่อนของเราเนี่ยดันไม่ดี เออ เราจะทำยังไงปรึกษากันนะ
คำถามก็คืออะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ก็จะหลีกเลี่ยงจากเขาค่ะ แล้วก็ เอิ่มเตือนเขาว่าแบบเออนิสัยเมื่อกี้ที่เธอทำเนี่ยมันไม่น่ารักนะ ไม่ดีนะ หรือว่าคุยดีๆกับเขาอะไรแบบนี้
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนทำไม่ดีกับเรา เราต้องทำไงคะทำร้ายเพื่อนกลับได้ปะดุเพื่อนกลับได้ปะไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องพูดกับเพื่อนดีๆเนาะพูดกับเพื่อนดีๆด้วยเหตุผล แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเราจริงๆ เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงเขาเนาะทักทายนิดหน่อยนะไม่ต้องทำไม่ต้องทำร้ายเขากลับหรือพูดไม่ดีกับเขากลับนะเยี่ยมเลย ส่วนทีมออนไลน์ อ้าว ทีมออนไลน์เราเรียนออนไลน์ใช่ไหม เราไม่เจอหน้าเพื่อนเลย เราจะทำยังไงถ้าเราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเลยอ่ะปรึกษากันเลยปรึกษากันเลย
พอเรียนออนไลน์เสร็จปุ๊บก็นัดเพื่อนไปเที่ยว
อ่าไม่ค่อยได้เจอเพื่อนทำยังไงให้เจอเพื่อน
ก็นัดเพื่อนไปเที่ยว
นัดเพื่อนไปเที่ยว ก็ได้เจอหน้ากันแล้ว
ก็ได้เจอแล้ว
อ่า
แถมไม่ต้องเรียนด้วย
แต่ไม่ต้องเรียนด้วยอ่ะแล้วชาบูล่ะชาบูมีมีเพิ่มเติมไหม
ก็ หาเวลาว่างแล้วก็หาเวลาว่างของเรากับเขาแล้วก็นัดไปเที่ยวกัน
เจอหน้าก็เจอสามารถนัดนอกรอบได้ใช่ไหมคะอ่ะยอดเยี่ยมไปเลย
ขออีกคำถามหนึ่ง
มีคำถามเพิ่ม
ขออีกคำถาม
จากทางบ้าน
จากทางบ้านค่ะ คอมเมนต์มาแล้ว
คอมเมนต์มาเข้ามาแล้ว
อ่านคอมเมนต์นะเขาบอกว่าอยากจะให้ทีม onsite พูดข้อดีของการเรียนออนไลน์บ้าง และทีมออนไลน์พูดข้อดีของการเรียน onsite
รู้สึกฝืนไหม
ฝืนเหรอ
ของออนไลน์
อ่า
ไม่ต้องตื่นเช้ามาก ก็แค่แบบอ่ะสมมติว่าเริ่มเรียนแปดโมงสิบห้า
คิดไม่ออก
เราตื่นมาสักแปดโมงก็ได้อาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เข้าเรียนแต่ว่า
แล้วก็อยู่บ้านเลย
เออใส่ชุดนอนเรียนก็ได้แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องไปโรงเรียนต้องตื่นแต่เช้าอาบน้ำอาจจะอาบน้ำกว่าจะล้างหน้ากว่าจะแปรงฟันก็อาจจะไปโรงเรียนสาย
อ่า ฝั่งนี้ล่ะ ลองหาข้อดีของการไปเรียน
ได้เจอเพื่อนทุกวันครับ ได้เจอเพื่อนแบบบ่อยๆครับ มันจะได้ไม่เหงา
อืมเฟิร์นลี่ล่ะ
ได้จะได้ มีความรู้เพิ่ม เพราะว่าถ้าอยู่บ้านอะเรียนออนไลน์อะ มันจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรก็ไม่รู้อะก็ถามครูไม่ได้อะ
ได้ได้เจอครูด้วยใช่ไหมอ่า ได้เจอครูตัวจริง ๆ ถามง่าย ยอดเยี่ยมมากสามยกผ่านไปค่ะ เป็นยังไงบ้าง ผู้ชมทุกคนค่ะนะเด็กๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือเรียน onsite เรียนที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเรียนที่โรงเรียนก็แล้วแต่ ถ้าเราตั้งใจเรียนเท่านั้นเองเราก็จะได้ความรู้แบบครบถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ คนดูทางบ้านคิดเห็นยังไง หรือเชียร์ฝั่งไหนมากกว่ากัน ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ